สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์จากกลีเซอรีนบอแรกซ์กันนะคะ เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์กันเลย มีถ้วยผสม มีกาว มีน้ำ มีสี ก็มีกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ ช้อน เดี๋ยวที่คนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เทเลย แล้วก็ใส่พอประมาณนะคะ พอใส่ กาวลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่สี เดี๋ยวเราขอไปผสมสีก่อนนะ พอเราผสมสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทลงไปพอประมาณเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราพยายามผสมสีให้เข้มไว้นะคะ มันจะได้สวย ไม่ต้องเข้มมากก็ได้นะคะ อีกหน่อยไหม มันจะได้เข้มๆกว่านี้ สีสวยมากเลยนะคะ พอยังเอ่ย พอไหมสีประมาณนี้ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะมาผสมกลีเซอรีนบอแรกซ์กันนะคะ ลงในน้ำที่เราเตรียมมานะ เทลงเลยค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คน โอเคค่ะ แล้วเราก็เทลงไป ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ เทไปไม่ต้องเยอะก่อนนะ แล้วก็คนเลยค่ะ เดี๋ยวเทให้ โอเคเดี๋ยวเราขอคนก่อนนะคะ นี่นะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ถ้าคนเข้ากันแล้วนะคะ สังเกตได้ว่า จะไม่มีอะไรติดที่ชามเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราคนเสร็จแล้วนะ นี่ก็เป็นสลามที่เราได้นะคะนี่อุ้ย นี่นะ เป็นสีม่วงเดี๋ยวแป๊บนึง ทำแสงหน่อย ความยืดอะยืดมากเลยนะ นี่ ยืดมากเลย นะคะนี่เป็นสีม่วงอ่อนนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ทำนะคะ โอเคค่ะวันนี้เราขอลาไปก่อนกับสลามหมากฝรั่งจากน้ำยา กลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย